สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาทองคำสปอตเมื่อวานเคลื่อนไหวในกรอบ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ปิดตลาดปรับตัวลดลงเล็กน้อย มีปัจจัยลบเข้ามาก็คือการแข็งค่าของเงินดอลลาร์ นักลงทุนก็ยังเข้าซื้อเงินดอลลาร์เป็นหลักอยู่ จากการที่มีการคาดการณ์ว่าเฟดยังคงเดินหน้าเร่งปรับขึ้นดอกเบี้ยอย่างเชิงรุกอยู่ ประกอบกับเมื่อวานนี้ตลาดการเงินสหรัฐอเมริกาปิดทำการด้วยทำให้อาจจะขาดปัจจัยที่เข้ามาชี้นำตลาด ตลาดการเงินสหรัฐอเมริกาปิดทำการเมื่อวานนี้เนื่องจากเป็นวันจูทีน ส่วนกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust ถือครองทองเท่าเดิมค่ะ ราคาทองคำสปอตปิดตลาดเมื่อคืน หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด ดอลลาร์ลดลงเล็กน้อย หนึ่ง ดอลลาร์ค่ะ ส่วนราคาทองแท่งขายออกของสมาคม ช่วงเย็น สามหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพิ่มขึ้น ห้าสิบ บาท ซึ่งก็เป็นผลจากที่เงินบาทอ่อนค่าลง เมื่อวานอ่อนค่าลงอีก สิบ สตางค์ค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะมีการเปิดเผยยอดขายบ้านมือสองเดือนพฤษภาคม ตลาดประเมินว่าตัวเลขเนี่ยอาจจะออกมาไม่ดีลดลงเหลือ ห้าจุดสี่ ล้านยูนิต จากที่เดือนเมษายนอยู่ที่ระดับ ห้าจุดหกหนึ่ง ล้านยูนิต แล้วก็ติดตามการแถลงของประธานเฟดสาขาคลีฟแลนด์ด้วย ว่าจะให้ความเห็นเกี่ยวกับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตยังไง ซึ่งไฮไลท์สัปดาห์นี้น่าจะเป็นการแถลงนโยบายการเงิน แล้วก็ภาวะเศรษฐกิจรอบครึ่งปีต่อสภาคองเกรสของประธานเฟดในวันพุธแล้วก็วันพฤหัสค่ะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่าน่าจะเคลื่อนไหวลักษณะที่เป็น SIdeways ทองคำมีแนวรับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้านให้ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ สามหมื่นหกร้อย บาท สามหมื่นห้าร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นเก้าร้อย บาท สามหมื่นหนึ่งพัน บาทถ้วนค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นนะคะ ก็แนะนำว่าเข้าซื้อได้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ ดอลลาร์ แล้วก็จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนเงินบาทเมื่อวานนี้อ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง อ่อนค่าลง สิบ สตางค์ อยู่ที่ สามสิบห้าจุดสามสาม บาทเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ซึ่งก็เป็นผลจากที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น หลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเฟดมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย แล้วก็มองว่าในช่วงที่เหลือของปีนี้ก็คงยังต้องเร่งปรับดอกเบี้ยอยู่ แนวโน้มเงินบาทระยะสั้นแนวโน้มอาจจะอ่อนค่าลงได้ต่อ นอกจากประเด็นที่เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นแล้วก็มาจากการที่ เม็ดเงินฟันโฟจากต่างประเทศที่ไหลออกจากตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนมิถุนายน สำหรับเงินบาทนะคะ แนวโน้มอาจจะอ่อนค่าลงได้ต่ออยู่ แนวรับให้ไว้ที่ สามสิบห้า บาท สามสิบห้าจุดสองศูนย์ บาท แนวต้าน สามสิบห้าจุดห้าศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ